ความรักผมก็เหมือน power bank แหละครับ ถึงมันจะสำคัญแต่มันก็สำรอง
ถ้าอยากเมาให้ดื่มเบียร์แต่ถ้าอยากอ่อนเพลียให้กินหนูนะคะ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับTARALUEWAครับวันนี้ตระลือวาครับวันนี้ตระลือวาครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปฟังเกี่ยวกับเรื่องราวแคปชั่นดีๆจากน้องๆนะครับว่าแคปชั่นเนี่ยจะโดนใจหลาย ๆ คนหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
คำคมที่ว่าบาดใจ ยังไม่เท่าเกงในที่บาดไข่ตัวเอง แจ๋ว
พี่คะพี่คะไหลเป็นอะไรคะไหลโดนจอ หล่อโดนใจ
ทำบุญได้บุญ ถ้ารักคุณจะได้อะไรครับ
มาเป็นครับ ไม่อยากเป็นพระอาจารย์เพราะไม่อยากสักการะแค่ตอนกลางคืน
เราเป็นคนกินง่ายๆ ไข่ดาวก็ได้ไข่เธอก็ดี
ความรักที่ว่าเจ็บปวดอยากหนีไปบวชแต่จำบทสวดไม่ได้ ขยะที่ว่าเหม็น ยังไม่เท่าปลาเค็มฝาขาเธอ โอ้
ถ้าเธอเหนื่อยเราพร้อมเป็นที่ซบแต่ถ้าเธออยากพบเราพร้อมเป็นที่รักนะ
เป็นหวัดต้องกินทิฟฟี่อยากเป็นแฟนพี่ต้องทำไงอะ
นาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้ เพราะเธอนอกใจเธอไม่ได้ไปนอกโลก
ไม่มีหรอกค่ะเร็วๆ มีแต่ใจดวงเดียวจะเอาไหม
เธอบอกให้เราเป็นพระจันทร์แต่เธอกลับเป็นดอกทานตะวันที่มองแต่พระอาทิตย์
เป็นคนเมามันก็ไม่ดี แต่เป็นคนดีเธอก็ไม่เอา
เนี่ยผมสั้น เนี่ยผมยาว แล้วเนี่ยผมโสด น้ำหนักไม่คงที่แต่รักพี่คงทน
ตั้งแต่เกิดมาเคยอกหักมาสองครั้ง ครั้งแล้วกับครั้งเล่า
เจ้าชู้แทบบ้าแต่หน้าตาไม่เอื้อมอำนวย
ความรักก็เหมือนข้อสอบพอเราไม่รู้คำตอบเราก็ชอบคิดไปเอง
ใจกลางเมืองมีแต่ตึกใจกลางความรู้สึกมีแต่เธอ ตอนกลางคืนยังนอนฝันละเมอเห็นแต่หน้าเธออยู่ทุกๆวัน
หมายเลขที่ท่านเรียกกำลังเศร้ากรุณาถือเหล้ามาด้วย
ความรักผมก็เหมือน power bank แหละครับ ถึงมันจะสำคัญแต่มันก็สำรอง
ปัญญาไม่ค่อยดีหน้าตาดีไปวัน
กินข้าวให้รีบตัก ถ้าอยากกินเราให้รีบถอด
กินบะหมี่ให้เลือกเส้น แต่ถ้าอยากได้แฟนขี้เล่นให้เลือกหนูนะคะ
ฮึบถ้าอยากเมาให้ดื่มเบียร์แต่ถ้าอยากอ่อนเพลียให้กินหนูนะคะ
ถ้าอดีตไม่สำคัญ เราจะเรียนประวัติศาสตร์เพื่ออะไร
ความรักก็เหมือนกับขี้ลอยน้ำ ถ้าปลาไม่ตอดขี้ก็ไม่แตกเราก็จะไม่แยกจากกัน
เกิดเป็นยีนิยายยื่นยินเหมือนลิงข้าง อาว่านเดียวดายแช่ผาเฉย ใครผ่ามาเมินตาพาละเลย แพ้กับเธอขึ้นมาจะเสียใจ
နသိညာယမဲနသိညာယသနသိညာယတော်တော်ဒီပါเชีย
อยู่สูงดุจดังดวงดาว ผมจะดมกาวดึงคุณลงมาให้ได้ครับ
อยากเป็นของเล่นมาเป็นของผมเนี่ย
ความรักก็เหมือนนั่งเกวียนไม่มีล้อ เข็นจนใจท้อ สุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี
นอนไม่หลับเพราะคิดมาก นอนหลับยากเพราะคิดถึง
เธอก็เหมือนดวงดาว เห็นเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่เคยจางหายไป
ถึงหน้าพี่ออกทรงจน แต่ก็อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น
พี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมอนค่ะ
มีเพื่อนชื่อโอไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอกาสที่เราจะได้รักกันนะครับ